สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ท่านครับผม พ้อกันกับบ่าวหนองอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ท่านครับผม คันเฮาบ่เริ่มเฮ็ดมื้อนี้ เพราะว่าเฮาได้ปลูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเนาะ เฮาก็เริ่มต้นสู่อาชีพเก่าครับผม วางน้ำหยด สูบน้ำใส่ครับผม ก็เลยมายกร่องดันดินใส่โคนไผ่ก่อน ให้ไผ่เขาได้มีความชุ่มชื้น พอดีก็ได้ปุ๋ยจากใบไผ่นะครับเนาะ นี่ครับผมพี่น้อง เฮาก็เสียดทางเข้ามาตรงนี้ครับผม รถแล่นขึ้นมาปั๊บ ขอโทษหลายๆ ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาไว้นี่มาครับผม ขาตั้ง ระบบมันก็สั่น มันก็ร่วนครับผม เออเลยคือเจ้าของเพจนี่แหละครับผมพี่น้อง เออเลย เออเลย เจ้าของช่องครับผม มันบ่ได้ถอนครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวบ่าวน้อยขึ้นไปดันอีกจักหน่อยหนึ่งครับผม ครับ ที่ร่องนี่แหละครับผม ดันให้มันลึกๆ ลึกกับปล่อยปลาเลยครับอันนี้ นี่พี่น้องเอ้ย มันสิดีไหม ผมว่ามันดีหมดแล้วครับผม สิได้ไปรูปหน่อไผ่ขายแล้วก็ได้ขายไผ่หน้าแล้งเนาะครับเนาะ ระบบน้ำเขาก็เตรียมตัว ท่อเธอเครื่องเขาก็มีไว้แล้วครับผม ไปครับ สั่นเด้ครับผมพี่น้อง สั่นคือคนเป็นโรคเบาหวานนี่ครับผม นะครับ พี่น้อง ท่อ ผมก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ มื้ออื่นก็น่าสิวางระบบน้ำได้ ตัวนี้ก็เป็นทางเข้าครับ กับมันค่ำก่อนพี่น้อง ก็สิเกตก่อนละครับผม ขึ้นไปเกตครับเนาะ เกตจากทางพุ้นมาพี้ ด้านหลังผมนี่เนาะครับเนาะ ก็ต่อไปก็เตรียมตัวแยกลำไผ่ออกไว้ปักชำ ไว้ส่งให้ลูกค้าต่อไปครับผม มันเป็นกิมซุงลืมแล้งไต้หวัน คันเอาไว้สามสี่ลำนี่ โอ้ หน่อดกแฮงครับผม พี่น้องทุกผู้ท่าน หน้าข้างๆนี่ก็เป็นหน้าของพ่อใหญ่สิงห์ ลาวก็ปลูกปอเทืองนะครับเนาะ นี่หม่องนี้ก็เหลืออยู่สองร่องครับ พี่น้อง เหลืออยู่สองร่อง ครับ สองร่อง บ่ทันได้เกต บ่ทันได้ดัน สำหรับร่องนี้ก็ดันเรียบร้อยแล้วครับผม เหลือแต่ดันครึ่งหนึ่งครับผม มาทางพี้ นี่ มาเป็นทางแล่นหม่องนี้นะครับเนาะ เป็นทาง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ดันขึ้นไปพุ่นครับผม ให้เป็นทางทางพุ่นแล่นอ้อมเลยสวนเลยแป๊ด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 ครับผม โอเคเนาะ มันสิเข้าท่ากว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม โอเคเลยครับ ยอดแล้ว เป็นร่มเป็นเงาเลยเนาะ โอ้ย ผู้อูนอนคือจะม่วนครับพี่น้อง <laughs> ผู้อูนอนละก้นคอกคอกคอก บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ เอาเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปครับผม มื้ออื่นก็น่าสิสำเร็จครับผม สำหรับสวนไผ่ เฮาค่อยไล่จากด้านหลังไปครับผม กระจายรายได้จากด้านหลังไป แล้วก็ปลูกหญ้าล็อกข้างหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องสิพาไปเบิ่งครับ การดันดินใส่นี่มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดให้โคนไผ่ชุ่มชื้น แล้วก็รากที่อยู่ด้านบน รากขึ้นมานี่ ปกติหน่อมันสิออกนะครับเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ สำหรับรากไผ่ พอเอาดินกลบปุ๊บ ตรงนี้ก็หน่อไผ่ก็สิออกเลยเด้อครับผม กลบโคน หรือว่าจักสามสี่ลำครับ คันเฮาสิเอาไว้เพื่อผลผลิต เพื่อแปรรูปหน่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม การเอาผลผลิตไว้เพื่อแปรรูปหน่อ บ่าวน้องก็สิพาไปเบิ่ง อยู่ด้านหน้าครับ สำหรับไผ่เฮาสิเอาผลผลิตไว้เอาหน่อ ต้นใดที่มีกิ่งพันธุ์สวยๆ ผมก็สิเอาไปชำครับผม จั่งที่บ่าวน้องได้เอาไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันแหละ เอาไปชำเพื่อผลผลิตต่อไป แม่นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง มันเริ่มโล่งโจ้งดีแล้ว ด้านหลังผมก็สิปลูกหญ้าหมดเลยครับ บ่าวน้องก็ทำการไถกลบปอเทืองเรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อเป็นปุ๋ยต่อไป ร่องด้านหน้าเนาะครับเนาะ เพื่อที่สิปลูกหญ้าหวานพันธุ์ท้ายเขื่อน เตรียมตัวครับผม จ่งไว้จักสองสามต้นพอเฮ็ดเป็นร่องใหญ่ๆ ครับผม อันนี้สิเกรดดงลงให้หมดแล้วครับผม เพราะว่าเฮาเฮ็ดคอกงัวเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาต้องเตรียมการก่อนครับผม นี่ ตัวนี้ก็ไถไว้ ดันออก ดันออก สิดันลงร่องครับผม ให้มันเป็นเสมอกัน ตัวนี้เป็นแปลงหญ้าอีกแปลงหนึ่ง แล้วก็ล้อมไว้ดีๆ ปลูกหญ้าวันที่ เฮ็ดแล้ว เฮาปลูกหญ้าปุ๊บ เฮ็ดเป็นล็อกไผล็อกมัน ระยะเวลาหญ้าเฮาต้องปลูกห่างกันประมาณจัก 10 มื้อ หรือว่า 20 มื้อเนาะครับเนาะ เฮาก็มีน้ำสระครับ ไปครับพี่น้อง ไปสูบน้ำใส่กิ่งไผ่ที่บ่าวน้องเตรียมไว้ ทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไป คนเฮาจักสิเฮ็ดอิหยังขึ้นมานักหนาเนาะพี่น้องเนาะ ตายไปจักสิเอาไปได้บ่ สุดท้ายก็อ้างว่าเพื่อลูกเพื่อครอบครัว มันกะแม่นคือจั่งว่าเนาะครับเนาะ เพื่อลูกและครอบครัว น้ำสระครับ เดี๋ยวไปสูบน้ำใส่กิ่งไผ่กันเลย เต็มแล้วครับผมพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้เป็นแรงและกำลังใจ แล้วก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปนะครับพี่น้อง กับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา อายุ วรรณะ สุขะ พละ บ่เจ็บบ่ไข้บ่จนครับผม บ่าวน้องก็ติดน้ำกันครับผม เต็ม เต็มแล้ว